เรามาเรียนหัวข้อแรกของแถวลำดับขั้นคู่กันนะครับ เสียงดนตรีที่มนุษย์ จะเล่นจะบรรเลงนั้น โดยปกติทั่วไปแล้วมีด้วยกัน 8 ลำดับ ลำดับที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าเราเล่น บรรเลงออก ไปด้วยเสียงที่ ตรง เราจะได้ขั้นคู่ 8 ขั้นคู่ เสียงที่เล่นอยู่ในขั้นคู่ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะ ไล่ไปทีละเสียงหรือจะไล่กลับไปกลับมาสั้นบ้างยาวบ้างที่เรียกว่าทำนองนั้น เราจะได้เสียงที่ไม่เพี้ยนเลย เดิมเราเรียก แถวลำดับหรือลำดับที่ของเสียง ต่อมาเราก็เรียกสั้นลงว่าขั้นคู่ของเสียง ต่อมาแล้วก็เรียกสั้นลงอีกว่า คู่ ยกตัวอย่างเช่นคู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4คู่ที่5คู่ที่6คู่ที่7คู่ที่8ขั้นคู่ที่เรียงตัว1 2 3 4 5 6 7 8นั้น ภายในนี้เรียกว่า1ช่วงเสียง ถ้ามีเสียงที่สูงมากกว่านั้นหรือต่ำมากกว่านั้นก็จะเพิ่มก้าวข้ามไปยังช่วงเสียงถัดไป โดยช่วงเสียงที่8ของขั้นของช่วงเสียงกลางจะเป็นช่วงเสียงจะเป็นขั้นคู่ที่1ของขั้นคู่ทางขวามือ ในขณะเดียวกัน ขั้นคู่ที่1ทางด้านซ้ายมือถ้าต่ำลงไปอีกขั้นคู่ที่1นั้นจะทำหน้าที่เป็นขั้นคู่ที่8ของช่วงเสียงต่ำที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ และ จะเป็นอย่างนี้ได้ เรื่อยๆในเครื่องดนตรีโดยเฉพาะเปียโน มีขั้นคู่ เสียงอยู่ด้วยกันถึง7ช่วงเสียง ถ้าเราไล่เสียง ไปทีละเสียง จากลำดับ ขั้นคู่ที่1ไป2ไป3ไป4ไป5ไป6ไป7ไป8แล้วไล่กลับไปกลับมานะครับ เราจะได้เสียงที่ควรจะเป็น ดังนี้ครับ ในขั้นคู่ทั้ง8นี้ขั้นคู่ที่1 3 5เป็นขั้นคู่ที่มีความสำคัญมาก เพราะถ้านำขั้นคู่ทั้ง3นี้ออกมาบรรเลงพร้อมๆกันแล้วจะได้เสียงที่เรียกว่าคอร์ด ส่วนขั้นคู่ที่2 4 6และ7นั้น เป็นขั้นคู่ที่มีความสำคัญรองลงไปซึ่งจะได้เรียนรู้กันต่อเมื่อ เป็นการเรียนในวิชา เรียบเรียงเสียงประสานแล้วเท่านั้น สำหรับขั้นคู่1 3 5นั้น ในที่นี้ขอนิยามเรียกว่าขั้นคู่หลัก ขั้นคู่ที่2 4 6 7เป็นขั้นคู่รอง วันนี้ก็ขอจบเนื้อหาของ แถวลำดับขั้นคู่ลงเพียงเท่านี้ครับ